หลังจากที่ตัดมดลูกและรังไข่ออกไปแล้วนะคะ จะทำให้ฮอร์โมนเนี่ยหายไปเลยทันที มันจะไม่เหมือนกับเวลาที่ฮอร์โมนลดลงตามธรรมชาติ แล้วผลข้างเคียงที่ครูบีน่าเจอแบบชัดๆเลยนะคะ อันแรกเลยเนี่ยคือนอนไม่หลับ แล้วก็รู้สึกมีอาการร้อนวูบวาบ แล้วช่องคลอดแห้งมาก แห้งแบบแสบเลย ครูบีน่าก็แบบเอาแล้ว ไอสิ่งที่กลัวสิ่งที่กังวลเนี่ยมันก็เกิดขึ้นกับตัวเราแล้ว ก็ไม่รู้จะทำยังไงในตอนแรกๆนะคะ ก็ช็อกมาก ไม่คิดว่าตัวเองจะต้องมาอยู่ในเหตุการณ์ที่จะต้องถูกผ่าตัดมดลูกและรังไข่ แต่สุดท้ายครูบีน่าก็เจอหนทางของตัวเองค่ะ วันนี้ก็เลยจะเอามาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ คือปรับสมดุลธรรมชาติค่ะ ทีเนี้ยอาการต่างๆพวกนั้นเนี่ยมันจะแก้ได้นะคะ โดยการที่ใช้ฮอร์โมนทดแทน แต่ตอนนี้กรณีครูบีน่าเนี่ยคือโดนตัดมดลูกรังไข่ออกไป เพราะว่าตัวเองเป็นมะเร็งรังไข่นะคะ คุณหมอเลยไม่ให้ใช้ฮอร์โมนเลยนะคะ เพราะกลัวมันจะไปกระตุ้นเซลล์มะเร็ง ทีเนี้ยตัวเองก็ต้องมาดูแลตัวเองนะคะ ในเรื่องของการกินนะ ก็ให้กินอาหารที่มีไฟโตเอสโตรเจนค่ะ ได้แก่พวกมะพร้าวอ่อนนะคะ น้ำมะพร้าว ผลิตภัณฑ์ที่ทำจากเต้าหู้ พวกนมถั่วเหลือง ครูบีน่าก็จะกินเป็นตัวนี้ค่ะ เพราะเป็นจมูกถั่วเหลืองที่ ไม่ผ่านการตัดแต่งพันธุกรรม ขยับตัวค่ะ ตอนเช้าเนี่ยออกไปเดินเจอแดด ตอนเช้าเนี่ยเดินเร็วสักสิบห้านาทีนะคะ จะได้รับวิตามินดีด้วย จะได้ช่วยกระตุ้นฮอร์โมนจากธรรมชาติ เราก็เลี่ยงเลยนะคะ พวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เครื่องดื่มที่มีคาเฟอีน มันจะทำให้ฮอร์โมนเราเนี่ยแย่ลง ที่สองนะ เป็นการจัดการกับอาการที่มันเกิดขึ้นแบบฉับพลันเลยนะคะ อย่างอาการร้อนวูบวาบ ครูบีน่าเนี่ยปกติก็จะแต่งตัวใส่เสื้อผ้าที่มันผ้าที่มันสบายๆเย็นๆนะคะ หลวมๆ แล้วเวลาที่มันมีอาการขึ้นมาเนี่ย ถ้าอยู่บ้านเนี่ยก็จะรีบไปอาบน้ำเลยนะคะ อาบน้ำเย็น แล้วก็มานอนตากแอร์เย็นๆ ช่วยได้ค่ะ แต่ถ้าอยู่ข้างนอกเนี่ยก็ให้รีบกินน้ำเย็นเลย แล้วก็ใช้เทคนิคการหายใจช่วยค่ะ คลองสติเอาไว้นะคะ เราอย่าเพิ่งไปทุบตัวเอง อย่าเพิ่งไปนอย ให้หายใจเข้าหายใจออกลึกๆยาวๆนะคะ มันจะช่วยดับร้อนวูบได้ สามเลยนะคะ คือการบำรุงลึก น้ำดื่มเนี่ยขาดไม่ได้เลยนะคะ อย่างน้อยเนี่ยวันละสองลิตรครูบีน่าดื่มนะคะ ครูบีน่าจัดเตรียมเอาไว้เลยในแต่ละวัน วางแก้วน้ำเอาไว้ใกล้ๆตัว แล้วก็อาหารเสริมนะคะ ตรงนี้เนี่ยครูบีน่าถามคุณหมอก่อนแล้วนะคะว่า กินได้ไหม คุณหมอก็อนุญาตให้กินได้นะคะ อาหารเสริมที่ครูบีน่ากินนะคะ เพื่อช่วยบรรเทาอาการที่เราไม่มีฮอร์โมนแล้วเนี่ยก็จะมี Primrose Oil นะคะ แล้วก็มีวิตามิน บี รวม แล้วก็ช่วยในเรื่องผิวเนี่ยครูบีน่าจะกินคอลลาเจนแล้วก็วิตามินซีค่ะ ถึงฮอร์โมนจะหายไปนะคะ แต่ความงามของผู้หญิงไม่เคยหายไปไหน ความรู้สึกกลัวแก่ไม่น่ากลัวเท่ากับการหมดไฟในใจ วันนี้ร่างกายเปลี่ยนไปก็จริง แต่คุณยังสวยได้ยังมีเสน่ห์ได้ ถ้าใจคุณไม่ยอมแพ้